เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาดูข้อ หกสิบเก้า เป็นข้อสุดท้ายของ extract นี้แล้ว เย้ก็จบอันนี้เราจะขึ้น extract ที่ สี่ แล้ว หกสิบเก้า บอกว่า an aardvark is called an earth pig because เนี่ย ไอตัวกินมดก็ถูกเรียกว่าเป็น earth pig เพราะอะไร เราก็มาดูใน passage กัน ที่เราอ่านไปเนาะ ตรงไหนที่เขาพูดถึง earth pig อ่ะเขาพูดถึงตรงนี้แน่ๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้อธิบายอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ earth pig เพราะว่าเขายังพูดอยู่ว่าเนี่ยมันเป็นไม่มีเครือญาติที่ใกล้กันในในเอ่ออาณาจักรสัตว์ แล้วตัวนี้ก็พูดถึง earth pig แล้ว earth pig is an appropriate name as it conceals itself below the ground in burrow คือเขาบอกว่าเป็นชื่อที่เหมาะสม เพราะว่ามัน เพราะว่ามันเนี่ย เอ่อ เอ่อ อาศัยตัวมันเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในพื้นอยู่ในโพรง ดังนั้นอันนี้คือคำตอบของข้อ หกสิบเก้า แน่ๆแหละอันนี้คือคำตอบข้อ หกสิบเก้า อันนี้ตรงตัวเลย อันนี้ตรงตัวเลย เพราะว่าเขาบอกเหตุผลเขาบอกเหตุผลมาให้อยู่แล้วว่าทำไมมันถึงเป็นชื่อที่เหมาะสม เพราะว่ามันชอบซ่อนตัวอยู่ในใต้พื้นดินอยู่ในโพรง แล้วคำถามก็ถามว่าถูกเรียกว่า earth pig เพราะว่าอะไร ข้อหนึ่ง eat everything ไม่น่าใช่ อันเนี้ยมันไม่ไม่ได้กินทุกอย่างแน่ๆ แล้วมันก็กินแมลง กินเอ่อ ant and termite คือมันไม่ได้กินทุกอย่างแล้วแล้วต่อให้การที่มันกิน ant and termite เนี่ยก็ไม่ได้สื่อถึง แล้วก็มันก็เออไม่ได้สื่อถึง earth pig ข้อที่สอง like to live in the ground ใช่ ข้อนี้ข้อที่ถูก เพราะว่ามันชอบอยู่ใต้ พื้นดิน คืออันนี้เป็นข้อที่ถูก แต่เดี๋ยวพี่ไล่ให้ชทุกข้อให้ดูก่อน ก็คืออันนี้คืออันนี้มันตรงตามตัวโจทย์เลยอะโจทย์บอกว่ามันเหมาะสมเพราะมันชอบซ่อนตัวอยู่ใน ชื่อ earth pig เป็นชื่อที่เหมาะสม เพราะว่าตัวกินมดเนี่ยชอบซ่อนตัวอยู่ในใต้ดินอยู่ในโพรง แล้วเขาก็ถามว่า เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวกินมดถูกเรียกว่า earth pig เพราะว่ามันชอบที่จะอาศัยอยู่ใต้พื้นดินเฮ้ถ้ามาดูข้อที่สาม not very strong animal อันเนี้ยเขาไม่ได้บอกด้วยซ้ำแล้วเขายังพูดอยู่เลยว่ามันมี strong claws and แบบว่ามีกีบเท้าที่แข็งแรง แล้วก็มี limb ที่ powerful เพราะงั้นมันไม่น่าใช่แบบว่า มันไม่น่าใช่สัตว์ที่ไม่แข็งแรงแล้ว ข้อสี่ is closely related to pig อันนี้ผิดเพราะว่าเขาเพิ่งบอกอยู่ว่า เออว่า earth pig เนี่ย seem to have no close relatives In the animal kingdom คือเขาเพิ่งบอกอยู่ว่าเนี่ยมันไม่มีตระกูลตระกูลเครือญาติที่ใกล้กันในอาณาจักรสัตว์ แล้วจะมาบอกว่าเนี่ยมันค่อนข้างแบบว่าใกล้แบบว่าอยู่แบบใกล้ close relate แบบว่ามีความเกี่ยวข้องกับหมูเนี่ย อันนี้ก็ไม่น่าใช่ละ ข้อ ห้า is slowly moving animal อันนี้เขาไม่ได้พูดด้วยซ้ำเรื่องว่ามันจะเคลื่อนที่เร็วอ่ะจริงๆ คือเขาไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับการเคลื่อนที่โดยตรง เขาพูด แต่เขาพูดด้วยซ้ำว่า เนี่ยมันสามารถเอ่อ its powerful limbs and sharp claws enable it to dig rapidly if threatened ก็คือ ระยางที่ แข็งแรงแล้วก็กีบที่กีบที่แหลมคมเนี่ยทำให้มันสามารถขุดดินได้ทันทีเมื่อถูกคุกคาม ซึ่งคือมันก็แบบว่ามันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น แล้วก็เขาไม่ได้พูดด้วยว่ามันเป็นสัตว์ที่เชื่องช้า แล้วก็ต่อให้มันสัตว์เป็นต่อให้มันจะเป็นสัตว์ที่เชื่องช้า มันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ earth pig อยู่ดีดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ สอง นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ